S O C K Sock ถุงเท้า S P O O W O N
Spoon
Spoon ช้อน R O A D Road ถนน D O A T Road เรือ
Boat
Boat เรือ
G
G O A T
Goat
Goat แพะ R O P E
Rope Rope
Rope รถวีบ
เชือกค่ะเชือก
รถวีบ
อ่ะพูดต่อเลยเลย
G G L A S S Glass แก้ว
อ่า
C H A
I
I
R
R
Chair
Chair เก้าอี้ T A B T E
L L E
L E
Table
Table โต๊ะ R U
L
L
E
E R Ruler ไม้บรรทัด P E N C H
I L ค่ะ
I L Ruler
Pencil
Pencil
อะไร ดินสอ
ดินสอ
อ่า
F R U
ตัวอะไร <coughs> อะไร ตัวอะไร
I
อ่า
I T
Fruit
Fruit
ผลไม้
ผลไม้ S K Y Sky ท้องฟ้า H O M E Home บ้าน W H A T
What
What
แปลว่าอะไร
นี่
แปลว่าอะไร What น่ะ
Us แปลว่าอะไร
อ่ะต่อต่อเลย
T H
เอาเร็วๆ <coughs> ตัวอะไร
H
<coughs> อ่ะสะกดไหม T H อะไรอ่ะ
T H
I
I S Watch
this
This นี่
อ่า
T H A T
that
That นั่น
อ่าคำสุดท้าย
H H
ตัวอะไรเนี่ย <coughs> เนี่ย <coughs> เนี่ย
I
เออ
I S
is
S
แปลว่า
นั่น
เป็นอยู่คือ
เป็นอยู่คือหัวใจ